ต้มยำอมรินทร์วันศุกร์นี้พบกับอดีตซุปเปอร์โมเดลโย ยศวดีพร้อมเคลียร์ข่าวลือสวยขึ้นเพราะทำศัลยกรรมยกหน้าใหม่
มีเพจเอาไปลงหลายคนเอาไปลงแล้วก็คนก็จะเขียนมาถามเยอะเขียนเยอะมากที่เกี่ยวกับเราเขียนจนรู้สึกว่ารู้ดีกว่าเราซะอีก
และอัปเดตสถานะหัวใจสีชมพู
เริ่มลงรูปหวานแหวว
ยังมีความคิดว่าแบบจะลงหลักปักฐานเป็นจริงเป็นจังสร้างครอบครัว มีลูก
โอ้มีลูกเลยนะไม่ช้าไปแล้วอ่ะครับพี่
และมาล่องใต้กับเมนูพื้นบ้านจากร้านละมุนลิ้น โฮมคิทเช่น
อันนี้แกงคั่วหมูละมุนจะเป็นชิ้นขายดีมากติด top เลย
อันนี้
หมึกคั่วเคย
อร่อยมาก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 เลยอ่ะทุกอย่างเลยอ่ะ
เขาถึงรีวิว5ดาวไง
ตายแล้วเกริ่นไว้แล้วว่าเป็นร้านลับลับมากขนาดไหนพี่ปุ้ย
คือว่าถ้าขับรถเร็วมากก็จะไม่เจอ